อีหยังก็มองอยู่
ครับนี่แหละครับก็มาฮอดได้
นครพนมนี่บ่
นครพนม
ไอ้จังหวัดนครพนมแล้วครับ
มันอยู่ฟังเพิ่น
พญาศรีสั
ก็คือมองเลยเห็นแล้ว
ต
ว่ามันนี่มันไอ้
นาคราช
นะครับ
ตายอรไทยมาไอ้เขาเอิ้นหยังก็มาบวงสรวงไหมมาลำบวงสรวงไหม
เนี่ย ก็นี่แหละมาบวงสรวงพวกกันโตโน่พวกหยัง
แม่นบ่ เออ
นี่แล้ว
ดาราเด้อเลิก
บอก
ร้อยน้ำคำเลยตัวโน้นเงินร้อยกว่าล้าน
นี่แหละครับมาฮอดแล้วนะครับนะครับผมก็
พวกยาย่าเยอะๆมา
อยู่เทิงรถนะครับบ่ทันได้ลงนะครับ
นี่แหละบวงสรวงนี่
กับทีมงานก็มานำกันนะครับก็
เห็นเขามาฟ้อนนะเขาลงเฟ
เออ
ครับ
ซลงหยัง
มีหลายคนนะครับนี่ครับก็ทีมงานนี่แหล้วมาฮอดที่จุดหมายแล้วนะครับนี่ต้นก็ยังแต่เฮาจะเข้าไปกราบเพิ่นนะครับ
พญาศรีสั ตนาคราช
ติดไฟแดงอยู่นะครับ
พญาศรีสัตนาคราช
พญา
พญา
หยังก่อน
พญาศรีสัตนคราช
อ๋อนี่ครับ
พญาศรีสัตราชมันเป็นเขาเกินว่ามันเป็นนั่น
นี่ผู้เพิ่นเคยมาก่อนนะครับ
มันเป็นวังของพญานาค
นี่ ครับ
อธิษฐานเอาได้เมด
นี่ครับ
อยากได้เมียรวยก็ได้เมียรวย
ครับ
แต่ว่าเขาต้องมีความจริงใจต่อคำอธิษฐานเด้อ ครับผิดคำสาบานกับหลวง
นี่แหละ ทีมงานนะครับ
ยกมือไหว้หน่อย
มาทุกคนนะครับ
ฝั่งโขง
ๆยกมือไหว้ซิ
ก็คือที่ ผมก็มาเห็นใหญ่เที่ยแรกเลยครับนี่เพิ่งมาเห็นนี่แหละผมบ่เคยมาเที่ย
เพราะเพิ่นคิดว่าไปอัน
นะครับก็
พระธาตุพนม
ขอเพิ่งบารมีเพิ่นนะครับขอให้เพิ่นคุ้มครองนะครับมาฮอดแล้ว ครับคุ้มครอง ทีมงานทั้งหมดทุกคนนะครับรถคันนี้ละ นะครับมาก็เป้าหมายก็คือที่มากราบไหว้เพิ่นนะครับในมื้อนี้นะครับ เป้าหมายก็ได้ครับมาด้วย
แปดชน
ความเต็มใจนะครับ ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นละเป้าหมายก็คืออยากมาพี่นะครับเป้าหมายมานะครับก็ขอให้ ประสบความสำเร็จที่ผู้ใด บนบานหยังไว้แล้วก็เพิ่นก็ประสบความสำเร็จแล้วเพิ่นก็ มื้อนี้เพิ่นก็สิมา
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ทำการ นะครับ
ไหว้พันพุ่ม
ถวายทาน
ครับ มาถวายพานพุ่มนะครับเพิ่นก็
ดอกไม้
เขาไปยิงสุดเลย
ตั้งใจมาแล้วนะครับ
มึงเลี้ยวมาสิ
นู่นไงเราก็ไปที่จอดรถตรงนี้ไง
มา
ดิ
แล้วห้องน้ำก็อยู่ข้างล่างนั่นไง
ถึงแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ครับ
นั่นไง ห้องน้ำก็อยู่ข้างล่างที่เราเดิน
ครับตรง หาหม่องจอดรถก่อนนะครับ แล้วเขาจึงสิมา ทำการนะครับ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวบ่หลายดอกมองจอดรถ
บวงสรวง
มันสะดวกสบายอยู่
ครับ เนี่ย
ซุมนี้เขาเจ้าบ่ได้ผัวเขามาอธิษฐานได้ผัวมาได้นี่
มาถึงแล้ว ครับ
นี่
มาจากเมืองละ
บ่มันได้บ่ล่ะเขาจะล็อกรถบ่ล่ะ
จากเพิ่น มนเพิ่น
อ้วน
เราก็เห็นมีนั้นอยู่นั่นน่ะ
มันย่างเขาย่างรถจะรถเขายังไง
นั่นแม่น้องยังไม่ขีดนี่แม่
โอ้ย
ครับ
โอ้แต่บ่ได้ดังใจเจ้าของนี่ก็บ่ยอมเนาะอยู่ข่อยเห็นมีขีดมองจอดรถให้จอดรถอยู่สอง
บ่แม่นจังซั่นข้อยก็ย้าน เขาคือบ่จอดเต็มนี่เขาเบิ่งนี่ไปหยังความหมายนั่นน่ะบอกเขาย่างทางเขาอยู่ไป เขาล็อกรถไปก็
อ๋อเป็นทางขึ้น
เอา ไปข่อยเอา
เออ
บ่ขี้ข้านเจ้าบ่เอาได้จังใจเจ้านี่เจ้าก็สิ
โอ้ยก็แล้ว
เจ้าเลี้ยวไปที่น่ะมีขีดสองขีดอยู่
โอ้มันเป็นม้าแดง
อันตรายบางทีเขาก็จังได๋บางทีพุ่นน่ะสำบายใจเขานี่บ่
รำคาญเสียงเจ้า
ครับ
ต้องเฮ็ดน้ำม้ากับไผอันนี้
กะผู้พล
เขาบ่กล้าจับเจ้าดอกข้อยไปฟ้องผมหมดล่ะได้ซะนั่นว่าเสียมันคือจังคน
พิทักษ์สันติราษฎร์
กล้วยไป
นี่
กล้วยไปทางนี้กล่อง
อ่านเว้า
พูดฟังแล้ว ขามโค้งไปก็ได้
ใส่พูดบ่
เออ
นั่นแหละนี่แหละฟังเล่าอ่ะ
โอ้
แม่น้ำก็นั่นแหละแม่น้ำลายแล้วนะครับ ถึงแล้วครับตรงนี้ถึงฝั่งโขงแล้ว
โอ้ย
ฝั่งตรงนั้นก็คือสปป.ลาวนะครับ
ลงใช่ไหม
ที่ไหนในลาวฟัง
พูดแม่น
นี่หมดแล้วเห็นอยู่
แม่นนั่นล่ะ
เอามันก็ไข่ตัวเลย
เอาผู้ใดว่ามันไกลเท่านี้
มันสิมาย่างไปให้ได้
บ่ได้ มาฮอดพี่แล้วหามเหี่ยว มาฮอดพี่แล้วหามเหี่ยว นะครับก็ มาฮอดแล้วนะครับ
ที่บนเขาลงมา
YouTube ครับยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ นะครับเดี๋ยว ก็คือ เขาสิ ซองไปพูดครับสปป.ลาวนะครับคันผู้ใดอยากข้ามไปก็บ่ยากครับลอยข้ามเลย นะครับ ลอยข้ามเลยนะครับ นี่แหละครับเขาก็มาถึงแล้วนะครับ แม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้แม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งสปป.ลาวนะครับ นะครับ เป็นแม่น้ำปากเซ่ป่ะตรงนี้ นะครับ
เอาไว้จ้ะ ตัดกินรถ ที่ได้ดอกตัดกินรถ
ตรง เขาเหลียวเห็นที่เป็นนั่นมันเป็นภูด้วยนั่น ว่ามันขีดฝ่าด้วยนั่น เป็นภูเขาด้วยเป็นก้อนเป็นก้อนด้วยนะ
ที่เราเรือข้ามไปหา
มันแม่น้ำ ครับ บ่ไกลนี่5 กิโล ลอยข้าม
เอามันคือบ่ไก่เลยนะเดี๋ยว
บ่ไกลกันเนี่ยมันก็มีไอ้สะพานข้ามอยู่เนาะ
ที่หาปลาบ่เลยนะ
แม่น พวกเจ้าหาปลาอยู่ฝั่ง
ก็สะพาน เลี้ยบ่ข้ามไปก็ได้จ้าเลย
เอากันดีขี่เรือข้ามไปก็ได้ มาแต่ได้เสียเงินค่าข้ามด่านดอก ก็คือเขาข้ามไปแล้วคันพี่น้องใกล้ๆนี่
มันก็ต้องไปเป็นหมู่เนาะ
ข้ามไปฮอดหันแล้วก็กลับมาโลด
เป็นหมู่เลย แม่น ทางเขาเจ้าก็เอาเสียเงินค่าเหยียบขี้ดินเขาเจ้าเด้
เออเนี่ยแบบไปกินข้าวปุ้นกินหยังไหม
แล้วมานี่ไปครับยังเพิ่นไปทางไหนนี่
ได้แหละลงมาแล้วบ่
ลงมาหมดเลยเด้
ทาหมองลงอยู่ได้นี่หมองใด จะมีทาหมองไป
นี่เดี๋ยวลงไปนี่ก็ได้ลงไปนี่ลงไปข้างล่าง นี่อยู่ใส่ห้องน้ำอยู่ว่างใดบุ
มันไปเข้าห้องน้ำ
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำก่อน เขาก็สิพากันมาเบิ่งนะครับ ไปห้องน้ำก่อน นี่ครับ ก็มื้อนี้ก็นี่แหละครับ
เอารางวัล
มีรางวัลพร้อมใครอยากรวยก็ ตรงนี้นะครับ
ครับไปเดียวกัน
รวยได้รวยได้ครับไป นี่ก่อนนะครับสิพาย่างมาเบิ่งทั้งปีก่อน ครับ นี่แหละครับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มานะครับเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับ ไปเยี่ยมไปหยังเขาเกินไปทำธุระภารกิจก่อน จังค่อย หากินข้าวกัน กินข้าวแล้วจังไปหาเพิ่น
ที่หิน มีสภาพ เหมือนพญานาคหรืองูใหญ่นะครับมีหูมีตาแล้วก็
ครับ
ทุกอย่างถ้าท่านมาเห็นด้วยตาแล้วท่านจะ คล้ายๆ
นี่แหละครับ ไอ้มาที่ เป้าหมายนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ ทุกคน ครับ
ไอ้พันก็ไอ้พ่นเข้าไปเลยบ่ต้องเมื่อแล้วทำงานอยู่นี่เจ้าหมูเจ้า
FC มันมาใต้ซ้ำ
ครับครับ
ไป ถ่ายรูปอยู่นั่นเขาเจ้าบ่ต้องเมื่อหมูเจ้า
โอ้ย
เอา
นี่แหละครับเขาไป ทำภารกิจตรงนี้ก่อนเจ้าว่าได้ของงามบ่เอาไม่เข้าห้องจับกล้องถ่ายคอยเอา
ปิดได้ยังเนี่ย
พี่มาเบิ่งพี่
หยุดเจ้าทายภาคไปแล้ว
ครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมานะครับ มานครพนมครับมาพี่นะมีแต่คนงามๆนี่ครับ เสียพ้นครับนี่ คนรู้นี่ก็ ประพันธ์บุญเลือดบุญเลือดชนะเอื้อนี่คุณแม่แปรคนสวยนี่อยู่ของยูทูบเบอร์นี่ครับ มาที่เฮาสิมาบง มา ไอ้ หยังล่ะ กราบเจ้าปู่ศรีสัตนคราชเนาะเพิ่นก็ว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ของลุ่มแม่น้ำโขงพญานาค ผู้ใดอยากได้ขอหยังขอได้หมดทุกอย่าง ขอให้เมียเว้ายากก็ได้เว้าง่ายก็ได้ นี่ ผู้นี้เพิ่นสิมาขอเมียอันเว้าง่ายนี่ให้เมียหมอเมียค้าน เว้าเมียมาง่ายผัวเว้าคำเดียวให้เสียผัวรวด นี่เพิ่นก็สิมามื้อนี้เพิ่นสิมาบนขอให้เมียเป็นคนหูผู้ดี เฮ็ดแนวกินแล้วก็ให้ผัวแพงกินก่อน ผัวอิ่มแล้วเมียค่อยกิน ก็มา
ก็มางามเลย
ส่วนไอ้พันก็
มางามจัง
ไอ้พันก็ให้พาเรามา บ่ เราบ่เคยมา ให้เรามากราบไหว้หลวงปู่
อันนี้เมืองลาวบ่ครับ
ส่วนนางเอกก็ขึ้นมา พุ่นมันก็สิมา
ผู้นางเอก
นางเอกก็สิเดินมาแล้ว ทางพุ่น เดินมาแล้วนี่ วางงูงามครัว เศรษฐีนี่มันมาแล้ว ทีนี้ก็สิ เพิ่นก็สิมาอธิษฐานว่าให้เมียว่านอนสนง่าย ให้เมียหมอเมียค้าน เป็นได เฮ็ดข้าวแล้วให้ผัวแพงกินก่อน ผัวอิ่มแล้วน้องคงสิกิน
หิวแล้ว น้องจังค่อยกินสิ
เว้าจั่งใดให้เว้าแล้วให้เว้าให้ผัวฮักผัวหลง บาดนี้ก็สิมี โอ้ นี่จะเป็นเบิ่งนะครับ นี่ก็มาจั่งซี้ โอ้ สาธุ สาธุเด้อ ลูกเต้า พร้อมพี่พร้อมน้องก็ได้มาเนาะ มาเด้อ พญานาคก็ได้เด้อ มาบอกเลขไอ้เรื่อยเด้อ นี่ให้ ไอ้นี่ก็อย่าให้หนีไป มาอยู่นำผูกนำผัว ให้รู้นำผัว พญานาคก็มาเด้อ นี่
หรือบ่แม่นแต่ขับรถก็มี
โอ้ สาธุ สาธุ ฮะ
เอาไปยืนคู่กันกันนะ มันจะได้เข้าโทรทัศน์
บ่
โอ้ เป็นชายเองเลยบ่แม่
เออ
เอฟซีมันมาเนาะ
เอามาเถอะ มาเถอะ
ไป คุณ
บอกจังนี้บ่
อ๋อ นี่แม่เจ้าเห็นไหม
ให้ผม เด้ เขาตัดตัว
ครับ มื้อนี้คือมา เฮามาเที่ยวข้างเบิ่งแม่น้ำโขงครับ ก็มาเบิ่งไอ้ปู่
ปู่ศรีสัตนคราช
โอ้ ปู่ศรีนาคราช มื้อนี้มากราบไหว้เพิ่น ขอพรเพิ่นนะครับ มื้อนี้เพื่อว่าเฮาจะได้พรดีๆ ไปสู่บ้านเฮานะครับ มุ่งหน้ามาตรงนี้แล้วประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับ ที่มาหาเพิ่น ตั้งใจมาอีหลีนะครับ มื้อนี้ก็คืออยากให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ขอพร
ขอพรนำเพิ่นนะครับ
มาถ่ายทางที่
สาธุครับ
สาธุ ผมก็ขอพรเด้อ ให้ได้เมียหลวงเป็นร้อยเป็นพันเด้อ สาธุเด้อ เนาะ
ถ่ายทางแม่น
ครับ กะถ่ายอยู่แหละครับ มันก็ไปอยู่แล้วนะ
มาพันมาพี่ เพิ่นสิลง
ครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ก็ทีมงานนะครับ ทีมงานมานำกัน ทีมงานมานำกันครับ นี่คืออยู่ฝั่งไทยนะครับ ฝั่งทางนั้นก็เป็น สปป.ลาวนะครับ ฝั่งทางนั้นครับ คือสวยงามมากครับ ที่ตรงไกลๆ พุ้นเป็นภูเขาเลยครับพุ้น แม่นครับ เป็นภูเขา
สวยงามเนาะ
ครับ เป็นโงน เป็นโงน เป็นภูเขา บ่แม่นเมฆครับ เป็นภูเขา
เป็นประเทศลาว
เป็นประเทศลาวครับ เป็นแดนใน
สวยงามจริงๆ เนาะ
เป็นแดนใน
ครับ
เมืองลับแลแม่หม้ายนะครับ ตรงนั้นถ้าผู้ใดข้ามไปแล้วสิมีแต่พวกแม่ญิงนะครับ บ่มีผู้ชาย
ไม่เคย
เมืองลับแลแม่หม้ายนะครับ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
ครับ นี่แหละครับ ก็คือเข้าไปใน YouTube เห็นนะครับ
ใช่ ช่องก็เลยเห็น
ครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ครับ สวยงามมากนะครับ ทั้งผู้หาปลานะครับ เข้าที่เขาแดนนะครับ ก็ขออนุญาต เดี๋ยวเด้อ ให้เพิ่นออกก่อน เดี๋ยวสิถ่าย ข้อยสิถ่ายเอารูปนิ่งเจ้า เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเอารูปนิ่งเจ้า ข้อยจะถ่ายไว้จักรูป
ถ่ายคนเดียว
ครับ ครับ